สปอยมังงะฟรีเรนตอนที่ เก้าสิบห้า บาเรียแห่งนครทองคำได้พังทลายลงต่อหน้าพวกเขา และถึงแม้ว่าตัวการอย่างโซลิเทลจะยังไม่ปรากฏตัวออกมาก็ตาม แต่โดยปริมาณของพลังเวทที่แผ่พุ่งออกมานั้น ก็ทำให้เดนเคนเขารู้ในทันทีว่าเธอแข็งแกร่งพอๆกับแมทเลยล่ะข้าคิดว่าบางทีเหตุผลที่มันมาที่นี่อาจจะเป็นแค่การช่วยเหลือแมทหรือไม่ก็จะเป็นอย่างอื่น แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอันใด ตอนนี้ตัวอันตรายต่อมนุษยชาติมากที่สุดอย่างเขาก็ได้เป็นอิสระแล้ว ซึ่งในขณะที่พวกเขาสามคนกำลังปรึกษาถึงเรื่องนี้กันอยู่ สตาร์ก็พูดขึ้นมาอย่างตกใจ เฮ้ นี่ไม่ใช่ว่าอาณาเขตของทองคำพวกนั้นมันขยายตัวขึ้นหรอกเหรอ พอเห็นแบบนี้ก็แน่ละว่าที่ตรงนี้ไม่ปลอดภัยอีกต่อไปซึ่งเฟรุนก็บอกว่าเธอจะรีบไปตามฟรีเรนที่ห้องพัก ส่วนเดนเคนเขาก็อาสาจะช่วยผู้คนให้อพยพออกจากหมู่บ้านแห่งนี้ก่อน และภาพก็ตัดไปทางด้านโซลิเทลกับแมทที่ใจกลางเมืองนครทองคำ แมทนั้นไม่เข้าใจว่าโซลิเทลจะมาช่วยเขาทำไม แต่โซลิเทลก็ได้ตั้งคำถามกลับไปว่าแมทได้ค้นพบอารมณ์ที่เขาตามหาหรือยัง ซึ่งคำถามนั้นก็ทำให้แมทนิ่งเงียบไปแบบนั้นเองสินะคะ คุณยังไม่เข้าใจถึงอารมณ์พวกนั้น จำได้ไหมล่ะคะ ว่ามันเหมือนกับที่ฉันเคยบอกเอาไว้เลย แต่จริงๆฉันก็ไม่ได้รังเกียจความอยากรู้อยากเห็นของคุณหรอกนะคะ ถึงแม้ว่าอุดมการณ์ของเราจะแตกต่างกัน เพราะในการทดลองน่ะ ไม่ว่ายังไงก็ต้องผ่านการผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนสุดท้ายคุณก็จะค้นพบคำตอบที่แท้จริงได้แต่คำพูดนั้นก็ทำให้แมทสงสัยว่าเธอต้องการจะพูดอะไรกันแน่ ทางด้านโซลิเทลก็เข้าไปนั่งข้างๆ พร้อมกับตอบว่าการที่เธอนั้นตัดสินใจเข้ามาช่วยเหลือแมทก็เป็นเพราะว่าตัวเธอจะช่วยพิสูจน์ให้เขาเห็นเองว่าปีศาจอย่างพวกเราไม่สามารถอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้ทว่าแมทที่ได้รู้แบบนั้นก็ได้ตอบกับโซลิเทลอย่างเฉยเมยว่าอยากจะทำอะไรก็ทำ ดูเหมือนว่าเขาจะยังคงเชื่อมั่นในอุดมการณ์ของตัวเองและตัดกลับไปทางด้านพวกฟรีเรนอีกครั้ง ในตอนนี้ชาวบ้านต่างก็ขนสัมภาระใส่รถม้ากันเพื่อเตรียมอพยพ โดยที่สตาร์ก็กำลังอุ้มฟรีเรนที่หลับปุ๋ยอยู่ในผ้าห่มเอาไว้ พร้อมกับเฟรุนที่บอกให้สตาร์คพาฟรีเรนไปไว้ที่หลังรถม้าด้วยนะ เพราะไม่ว่าเธอจะพยายามปลุกยังไง ฟรีเรนก็ไม่ยอมตื่นขึ้นมาสักที ซึ่งเรื่องนี้เดนเคนเขาก็เดาว่าฟรีเรนก็น่าจะรู้ดีว่ามีอันตรายใกล้เข้ามาทุกทีแล้วเธอจึงตัดสินใจที่จะทุ่มเทกำลังทั้งหมดที่มี เพื่อให้การวิเคราะห์ความทรงจำนั้นเสร็จสิ้นไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ หลังจากนั้นพวกเขาก็เดินนำหน้าไปกับรถม้าและพวกชาวบ้าน แต่ในตอนนั้นเองเฟรุนก็สังหรณ์ใจไม่ค่อยดี เพราะเธอนั้นสัมผัสถึงพลังเวทของปีศาจตัวการที่เป็นคนทำลายบาเรียไดว่ามันกำลังค่อยๆเคลื่อนที่ตามหลังพวกเขามาแล้ว โดยความที่สถานการณ์เริ่มจะตึงเครียดขึ้นทุกทีสตาร์คเขาก็เป็นห่วงความปลอดภัยของฟรีเรน รวมถึงชาวบ้านที่มีจำนวนไม่ใช่น้อยๆ ถ้าหากเจอกับปีศาจเข้าที่นี่จริงๆล่ะก็จะต้องเกิดการสูญเสียเป็นอย่างมากแน่นอน เดี๋ยวฉันจะเป็นคนระวังหลังให้คนพวกนี้เองนะ ฉันจะคอยยื้อเวลาไว้ให้ ถ้าอย่างนั้นฉันจะไปด้วยค่ะ ทว่าเดนเคนก็แย้งขึ้นมาว่าเขาจะเป็นคนไปเอง แต่เฟรุนก็ไม่เห็นด้วยกับความคิดนี้ ก่อนที่เธอจะขอร้องเดนเคน ได้โปรดท่านเดนเคนช่วยคุ้มกันท่านฟรีเรนกับชาวบ้านทีนะคะ ฉันมั่นใจว่าถ้าท่านฟรีเรนตื่นขึ้นมาเมื่อไหร่ เธอจะพลิกสถานการณ์นี้ได้อย่างแน่นอนค่ะ เพื่อเป็นการยืนยันอีกเสียง ด้านสตาร์คเขาก็ชูกำปั้นขึ้นมาอย่างมุ่งมั่น ถึงแม้ภายนอกจะเห็นเราแบบนี้ แต่ความจริงพวกเราก็แข็งแกร่งนะครับ ซึ่งก็เกือบจะเท่แล้วถ้าเฟรุนไม่เห็นซะก่อนว่าท่านสตาร์คมือสั่นอยู่นะคะ ส่วนเดนเคนที่ได้รู้แบบนั้น เขาก็ไม่ปฏิเสธว่าตัวเขาควรจะรับหน้าที่คอยคุ้มกันฟรีเรนกับชาวบ้านเอาไว้จริงๆ แม้ว่าจะรู้สึกผิดไม่น้อยที่ให้หลานๆต้องมาเผชิญกับอันตรายแบบนี้ และพอสตาร์กับเฟรุนได้แยกตัวออกมาไม่นาน ก็ปรากฏว่าโซลิเทลกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้จริงๆ แต่ไม่ว่าทั้งสตาร์กับเฟรุนจะกำลังตั้งท่าเตรียมพร้อมต่อสู้แค่ไหน ทางด้านโซลิเทลกลับเผยรอยยิ้มออกมาอย่างเป็นมิตร พวกคุณไม่ต้องระแวงฉันขนาดนั้นหรอกนะคะ เพราะฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อต่อสู้ค่ะ ฉันเองก็แค่อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับพวกคุณ มาพูดคุยกับฉันดีกว่านะคะ แต่แน่ละว่าสตาร์กับเฟรุนก็ยังคงไม่ลดอาวุธลง ซึ่งจากมุมมองของเฟรุนนั้นก็ได้มองเห็นถึงพลังเวทที่เธอปล่อยออกมา ในขณะที่โซลิเทลเองก็เป็นฝ่ายเปิดบทสนทนาขึ้นอีกครั้ง พอมาลองคิดคิดดูแล้ว ตอนได้พบกับใครเป็นครั้งแรก เราก็ควรจะแนะนำตัวสินะคะ ฉันคือมหาปีศาจโซลิเทล หวังว่าเราจะเป็นเพื่อนกันได้นะคะทว่าเมื่อเฟรุนได้รู้ชื่อของเธอก็มีสีหน้าเคร่งเครียดขึ้นมา มหาปีศาจโซลิเทลงั้นเหรอ ชื่อนี้ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อน และก็ไม่มีอยู่ในตำราด้วย นั่นทำให้เฟรุนได้ย้อนนึกถึงเรื่องที่ฟรีเรนเคยสอนเธอไว้ พร้อมกับเล่าให้สตาร์คฟังว่าเมื่อตอนที่พวกเขากำลังเดินทางเข้าสู่เขตที่ราบสูงทางตอนเหนือ ฟรีเรนก็เป็นคนมอบหมายให้เฟรุนทั้งอ่านทั้งจดจำรายชื่อของเหล่ามหาปีศาจที่ยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้ พร้อมกับเตือนว่าห้ามต่อสู้กับมหาปีศาจเด็ดขาด เพราะถึงแม้ว่าเฟรุนจะเป็นจอมเวทที่เก่งกาจก็จริง แต่เธอก็ยังเด็กเกินไปอย่างน้อยสักห้าสิบปีที่จะรับมือกับพวกมันได้และอีกอย่างนะเฟรุน ถ้าเธอได้เผชิญหน้ากับมหาปีศาจที่ไม่อยู่ในรายชื่อพวกนี้เมื่อไหร่ ให้รีบหนีออกมานะ ห้ามลังเลเด็ดขาด ซึ่งคำพูดนั้นเฟรุนก็สงสัยว่าทำไม ด้านฟรีเรนเธอก็ตอบอย่างจริงจังว่า สาเหตุที่มหาปีศาจตนนั้นไม่มีอยู่ในรายชื่อ ก็เป็นเพราะทุกคนที่เคยเผชิญหน้ากับมันนั้น ต่างก็ไม่เคยมีใครที่มีชีวิตรอดกลับมา เพื่อบอกเล่านามของมันแม้แต่คนเดียวทางด้านสตาร์คถึงจะได้รู้แบบนั้นก็เถอะ แต่สถานการณ์ตอนนี้พวกเราก็ถอยหลังกลับไปไม่ได้แล้วเหมือนกัน เขาจึงเสนอกับเฟรุนว่าอย่างน้อย พวกเราควรจะยื้อเวลาให้คนอื่นเท่าที่จะทำได้ ส่วนโซลิเทลนั้นเธอก็ได้แก้ต่างให้ตัวเอง ดูเหมือนพวกคุณจะเข้าใจอะไรฉันผิดไปนะคะ สาเหตุที่ฉันเป็นมหาปีศาจที่ไม่มีอยู่ในรายชื่อ ก็เป็นเพราะฉันแอบซ่อนตัวจากโลกภายนอกค่ะ ฉันไม่เคยฆ่ามนุษย์แม้แต่คนเดียวเลยนะคะ ทว่ามีหรือที่เฟรุนกับสตาร์กจะหลงเชื่อคำของปีศาจ พวกเขารู้ในทันทีว่าโซลิเทลกำลังโกหก พวกคุณจะไม่เป็นไรหรอกนะคะ ฉันไม่น่ากลัวหรอกค่ะ มานี่สิ มาพูดคุยกันดีกว่านะ เล่าเรื่องราวของพวกเธอให้ฟังหน่อยสิคะ แม้ว่าโซลิเทลจะมีท่าทีเป็นมิตรแค่ไหน แต่หลังจากคำพูดนั้นเฟรุนก็ตัดสินใจยิงโซทรัคออกไปทันที ทว่าภาพที่เห็นก็ทำเฟรุนต้องประหลาดใจ ปรากฏว่าโซลิเทลได้ร่ายเวทป้องกันของมนุษย์เอาไว้ ทำไมปีศาจถึงใช้เวทมนต์ของมนุษย์ได้กันล่ะ และถึงแม้โซลิเทลเองจะรู้ว่าเธอนั้นล่อลวงสองคนนี้ไม่สำเร็จ แต่ก็ยังชื่นชมในความไม่ลังเลของเฟรุน พร้อมพูดขึ้นอย่างตื่นเต้นว่า ฉันเริ่มสนใจคุณแล้วสิคะ ขอทราบชื่อของคุณได้ไหม ดูจากรูปร่างหน้าตา คุณคงจะมาจากประเทศทางตอนใต้ใช่หรือเปล่า แล้วอาจารย์ของคุณคือฟรีเรนสินะคะ คุณคงจะต้องถูกฝึกฝนมาอย่างดีแน่ๆเลย แล้วก็กิฟติดผมน่ารักจังเลยนะคะ คงจะเป็นของขวัญจากใครหรือเปล่า และไม้คทาเวทของคุณถึงจะดูเก่าแต่คงรักษาอย่างดีเลยสินะ อ่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ฉันเผลอตัวไปหน่อย เพราะฉันไม่ได้พูดคุยกับมนุษย์มานานแล้ว คุณคงจะอึดอัดน่าดูเลยสินะ ที่ถูกถามคำถามมากมายภายในครั้งเดียวขนาดนี้ เพราะงั้นจะตอบมาทีละข้อก็ได้นะคะ ทว่าสีหน้าของเฟรุนกลับนิ่งเฉย ดูเหมือนคำตอบของเธอคือการไม่ลังเลที่จะร่ายเวทโจมตีออกไปอย่างรวดเร็วอีกครั้ง แต่ทว่านั่นกลับไม่สำเร็จ เพราะเฟรุนได้ถูกโจมตีเข้าเสียก่อน ด- ดาบงั้นเหรอ ตั้งแต่เมื่อไหร่ การโจมตีนี้มันไวกว่าที่เธอจะรู้สึกตัวด้วยซ้ำ ทำกลางความตกใจ สตาร์ก็ได้รีบเข้าไปรับตัวเธอไว้ในทันทีทว่าเมื่อสตาร์คได้เงยหน้าขึ้น ก็ปรากฏว่าทั่วท้องฟ้าทั้งบริเวณที่โซลิเทลอยู่ หรือแม้แต่ตรงเขาเอง ก็เต็มไปด้วยดาบแบบเดียวกันอีกนับร้อยนับสิบ ก่อนที่โซลิเทลจะพูดขึ้นว่า ถ้าคุณทำท่าจะโจมตีฉันแล้วก็ ฉันจะตัดแขนทั้งสองข้างของคุณเพื่อให้ต่อสู้ไม่ได้อีก ช่วยตอบคำถามฉันมาด้วยค่ะ ฉันก็แค่อยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพวกคุณให้มากกว่านี้ซึ่งจู่ๆโซลิเทลก็ควบคุมดาบเล่มหนึ่งไว้ใกล้ตัวเธอ พอดีกับสตาร์คที่ตัดสินใจเคลื่อนไหวด้วยความรวดเร็วเพียงชั่วพริบตา เขาได้อ้อมเข้าไปโจมตีเธอในทันที ทว่าโซลิเทลนั้นมองออกตั้งแต่แรก พร้อมกับปัดป้องด้วยดาบที่เตรียมไว้อย่างง่ายดาย แต่ก็เป็นจังหวะนี้แหละ สตาร์คก็ได้ตะโกนออกไปอย่างสุดเสียง หนีไปซะเฟรุน ก่อนที่เขาจะหันกลับมาประจันหน้ากับมหาปีศาจโซลิเทลอีกครั้งซึ่งเธอก็บอกกับสตาร์คด้วยรอยยิ้ม ดูเหมือนว่าคุณจะหวาดกลัวฉันมากเลยนะคะ แต่ก็ยังกล้าที่จะเผชิญหน้ากับฉัน ไม่มีเวลาให้ไหวตัวทัน ดาบจำนวนสี่เล่มบนท้องฟ้าก็ได้เกิดการเคลื่อนไหว และมันก็แทงลงมาที่กลางหลังของสตาร์คอย่างจัง และพอเขาได้ล้มลงไปกับพื้น ดาบพวกนั้นมันก็ค่อยๆสลายหายไป เหลือไว้เพียงบาดแผลฉกรรจ์ที่เต็มไปด้วยเลือดแต่นั่นก็ยังไม่จบระหว่างที่โซลิเทลกำลังเดินเข้าไปหาสตาร์กก็กลับมีเวทโจมตีขนาดใหญ่พุ่งตรงเข้ามาหาเธอแต่มันก็กลับกระทบกับเวทป้องกันจนเบี่ยงเบนการโจมตีออกไปอีกทางปรากฏว่าเฟรุนที่ควรจะหนีไปเธอได้เข้ามาร่วมต่อสู้อีกครั้งพร้อมๆกันกับสตาร์กที่ค่อยๆยืนหยัดขึ้นมานั่นก็ทำเอาโซลิเทลที่เห็นแบบนั้นรู้สึกประทับใจนี่มันยอดไปเลยนะคะรบกวนพวกคุณช่วยสอนฉันเกี่ยวกับมนุษย์อีกสิและนี่ก็เป็นอันจบมังงะฟรีเรนตอนที่ เก้าสิบห้า